ไม่รู้จะเช็ดไปทำไมเมื่อกี้ แต่ก็เช็ดน้ำมันเก่าออก อ้าว ลงสิหนู อ้าว อ้าว เดี๋ยว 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 เกิดอะไรขึ้น อ๋อ แผ่นคลัตช์มันแตกหน่อย ไม่เป็นไร โอเค แผ่นสุดท้าย อันนี้เป็นของเทียมนะครับ ของ Y80 DKK ของแท้หาไม่เจอแล้วครับ เพราะว่าผมสั่งใน Shopee ก็อะไรก็แท้บ้างเทียมบ้างครับ ปนๆกันไปครับ บางอย่างถ้ามันปั่นราคาเกินผมก็เลือกใช้ของเทียมดีกว่าครับ เพราะบางทีในกลุ่มก็ปั่นราคากัน อย่างว่าครับ รถมันเก่าแล้วด้วย ของมีน้อย คนเล่นก็น้อย ต่อไปก็สปริงตัวเล็กนะครับ ตัวยาว ตัวยาว พูดผิด สปริงตัวยาวไปก่อน สปริงตัวยาวเสร็จก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นตัวนี้ เอ๊ะ งง เดี๋ยว ลองก่อนนะเพื่อนๆ ใช่ละ ตัวนี้แหละ อ้าว ใส่ผิด ใส่ของ S5 ไป จะใช้ S6 ซะหน่อย โอ้อันนี้มีรอยแตกครับเพื่อนๆโอ้ดีละที่เราใส่ของตัวนี้ไปอันนี้มีรอยแตกนิดนึง ไม่รู้ว่าอันนี้ทำให้ คลัตช์มันดังหรือเปล่านะ บางทีซื้อเครื่องมือสองมาแล้วก็ ผมชอบซื้อเครื่องทีสองเครื่องบีด JR ผมต้องมีเครื่องสแปร์ บางทีต้องมาเอาอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไม่ก็ ผมชอบเอามา เปรียบเทียบ ว่า มันมีตัวไหนผิดมีตัวไหนถูกไหมโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องเอาตัวนี้ใส่ มันจะ มีเนี่ยไว้ใส่สปริง ไว้แบบ คอนบังคับสปริงหน่อยนึงครับ นะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะกดมันลงไป ลูกสาวนอนกรนแล้ว มือมันแคลบใช่ โอเคมันจะมีกิ๊บเล็กๆ2ตัวนะครับ เห็นไหม ตอนเนี่ยขั้นตอนนี้นะมันยากที่สุด กดแน่นมาก โอเคอันนี้มันก็รวมนิดนึงผมว่าผมอยากจะลอง เปลี่ยนยาง ย้ำคลัตช์ใหม่นะครับแต่จะใช้วิธีตาบเกี่ยวไม่รู้จะ work หรือเปล่านะครับ แต่ก็จะใส่อย่างนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ